พี่ปอครับ ปตท บริษัทปตทมหาชนครับ มีใครไม่รู้จักบ้างนะครับ นะ ขายน้ำมันนะครับ ดูรายใหญ่หน่อย เคยดูกันไหมครับว่าใครเป็นคนผู้ถือหุ้นรายใหญ่ โอ้ รายย่อยถือเยอะนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระทรวงการคลังอีกแล้ว คนเดียวกันกับที่ถือการบินไทยเลยนะครับ แล้วก็กองทุนเพียบครับ ประกันสังคมชุมนุมสหกรณ์ ไม่มีชื่อบุคคลเลยครับ กองทุนล้วนๆครับนะครับ เขาถึงเรียกว่าหุ้นกองครับ หุ้นกองนะครับ งบการเงินนะครับ สินทรัพย์รวม สองล้านห้าแสนนะครับ หนี้สินล้านสองนะครับ กำไรก็ ก็ทรงๆออกแนวลงครับ นะครับ แต่ก็ไม่น่ากลัวนะ หุ้นกองทุนเนาะนะครับ ปันผลก็ก้อมแก้มครับ ออกขี้เหร่อืม ดูกราฟครับ ดูกราฟปตทครับ ตอนนี้หลุด สามสิบเก้าจุดสามสอง เริ่มเป็นขาลงครับ เริ่มเป็นขาลงนะ นะครับ ดูภาพใหญ่ก่อนมาจากเท่าไหร่นะ อืม ปตทเข้าตลาดประมาณปี สองพันสอง ไหม ทำราคาเตี้ยสุดอยู่ สองบาทแปดสิบแปด นะครับ แต่เมื่อก่อนนะมันเป็นพาเก่า ไม่ใช่ราคานี้หรอก น่าจะเป็น ยี่สิบ กว่าครับ แล้วมันเคยขึ้นไปหลักร้อยไง นะครับ ทำไฮสูงสุดอยู่ สี่สิบสี่ ครับ ปรับฐานมา สิบสามจุดสี่ ไม่หลุดลงไปข้างล่างนะครับ ไม่หลุดลงไปข้างล่างนะ ขึ้นไปทำไฮใหม่ครับ ห้าสิบเก้าจุดห้า เราสร้างดอยไว้รอเลยจ้านะครับ เราใครสะสมหุ้นปตทเนี่ยเขาเรียกเหมือนซื้อธุรกิจครับ เหมือนเราเข้าสะสม เอ โอ ที ครับ อืม ประมาณนั้นนะครับ แล้วมันก็เป็นหุ้นที่ขับเคลื่อนตลาดขึ้นลงมีผลต่อตลาดเยอะโคตรๆครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณตื่นเช้ามาแล้วคุณไปปั๊มแล้วคุณยังเห็นปตทอยู่คุณก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เหมือนเราซื้อธุรกิจเนาะ แต่ก็ไม่ใช่โอ้โห มีตังเยอะแยะเงินถุงเงินถังซื้อคุมคามเข้าไปในไม้เดียวก็ไม่ใช่นะครับ ซื้อต่อเดือนก็ได้ สมมุติคุณเงินเดือน ห้าหมื่น อืม เยอะไป สมมุติเท่าผมแล้วกัน ตอนผมทำงานนะ เงินเดือนสัก สามหมื่นห้าพัน นะครับ ไม่รวมอย่างอื่นนะ สามหมื่นห้าพัน นะครับ แบ่งสะสมปตทสักเดือนละ เดือนละหมื่น อืม ได้กี่หุ้นก็ช่างมัน ประมาณนี้ครับ เราก็เหมือนเหมือนซื้อธุรกิจนะครับ โอ้ยเดินเข้าไปปตทนี่เท่เลยนะ เป็นผู้ถือหุ้นไง เฮ้ย แต่เปล่า เด็กปั๊มไม่รู้เรื่องนะครับ ปรับเป็นเดย์ เผื่อได้ไปประชุมผู้ถือหุ้นครับ ตอนที่โควิดซาซาแล้วเท่เลยครับ ไปกินกาแฟแล้วก็กลับ ฮ่าฮ่า จัดทรงเส้นเรียบร้อยครับ เลื่อนมาดูค่อยๆเลื่อนนะ ตีอีกเส้นก็ได้ครับ อ่า อีกเส้นก็ได้นะ อ่า อีกเส้นจะละเอียดไปไหน แต่ตอนผมตีเมื่อก่อนที่ไม่ได้ทำช่องอะครับ ตียังไงสมาชิกก็ไม่เก็ต เพราะเขาไม่เห็นจุด mark ในวิดีโอ ในวิดีโอมันจะมีจุด mark เห็นว่าผมตีอะไรถูกไหม แต่ถ้าผมแบบอ่ะอย่างเงี้ย แล้วผมส่งให้เลยเนี่ย เขาจะไม่รู้ว่าผมตี mark ไหน มี mark ที่หัวแท่งเทียนไหนอะไรประมาณนี้ ผมก็เพิ่งรู้ว่าเขาไม่เข้าใจ ก็ปรับปรับกันไปครับ มาประมาณนี้นะ การ rebound ของ พี่ปอ เขาเรียกกันพี่ปอครับ rebound แรกประมาณจากปรับฐาน ยี่สิบสาม นะครับ แนวต้านสูงสุดอยู่ ห้าสิบเก้า เนาะ rebound แรกประมาณ สามสิบสอง ครับ rebound ที่สองต้องยืนประมาณ สามสิบแปด นะ ถ้าขึ้นจริงๆประมาณต้อง สี่สิบ up อะ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ประมาณนี้นะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า แต่ตอนนี้ยังเริ่มหลุดนะครับ เป็นธรรมดาครับ มันเป็นหุ้นขับเคลื่อนตลาดนะ อ่านแนวรับแนวต้านครับ สำหรับคนอยากสะสมปอ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ สามสิบเจ็ด ครับ แต่เทรนลงแล้วนะ แนวรับใกล้สุดอยู่ สามสิบแปด ถ้วนๆครับ แนวต้านใกล้สุดอยู่ สามสิบเก้าจุดห้า จะมองเป็นขึ้นครับ ถ้าเกิดขึ้นไปขึ้นไปยืนได้นะนะครับ แนวต้านถัดไป สี่สิบจุดสองห้า นะครับ เดี๋ยวมันจะละเอียดไป อืม อ่า ประมาณนี้ครับ สรุปแผนปตท.ตอนนี้เป็นขาลงอยู่นะ มันต้องกลับไปยืน สามสิบเก้า สี่สิบ ให้ได้ก่อนนะครับ แนวรับแรก สามสิบแปด ครับ แนวรับหลังพิงฝา สามสิบเจ็ด นะ ถ้าหลุด สามสิบเจ็ด นี่จะลงได้ลึกเลยนะครับ แนวต้านแรก สามสิบเก้าจุดห้า ครับ แนวต้านถัดไป สี่สิบจุดสองห้า เนี่ย ถ้าเกิดยืน สี่สิบจุดสองห้า ได้เนี่ยจะขึ้นได้ดีนะครับ แนวต้านถัดไป สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า สี่สิบสอง และ สี่สิบสองจุดห้า ครับ ถ้า สี่สิบสองจุดห้า ได้มีโอกาสลุ้นนี่เลยครับ ลุ้น สี่สิบห้า เลยนะ ลุ้น สี่สิบห้า เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอะไร นี่ คุณจำภาพปตทไว้ก่อนนะ จำยัง เหมือนกันไหมครับ คล้ายๆไหม อันนี้อันนี้กราฟตลาดกราฟเซ็ต อีกทีครับ ภาพปอครับ คล้ายๆกันไหม อันนี้กราฟตลาดครับ อ่าคล้ายๆกันไหม อ่าคือมันเป็นหุ้นขับเคลื่อนตลาดขึ้นและลงครับ กราฟมันจะคล้ายๆตลาด นะครับประมาณนี้เพราะมันคือแค่มันลงบาทเดียวทำให้ตลาดถล่มได้อะ ถ้าเกิดตัวอื่นไม่ช่วยนะถ้าเกิดกลุ่มอื่นไม่ช่วยนะนะครับประมาณนี้เนาะ ครับปตท.ก็เน้นเป็นหุ้น สะสม ดี ซี เอ ต่อเดือนนะครับแบ่งเงินเดือนมานะครับถ้าเกิดใครชอบอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าคนจะสะสมปตท.ก็ไม่ควรมี โอ อาร์ คนมี โอ อาร์ ก็ไม่ต้องมีปตท.ครับการสะสมหุ้นหนึ่งกลุ่มเราเลือกหนึ่งตัว ไม่ใช่โอ้โหหนึ่งพอร์ตมีทั้ง พี ที ที พี ที จี ซี พี ที อี พี แล้วก็ โอ อาร์ เราต้องกระจายไปกลุ่มอื่นด้วยนะครับเผื่อตอนนั้นมันลงทั้งกลุ่มพอร์ตเราจะ ยับเยินนะครับ เราควรจะแบ่งด้วยสมมติว่าสมมติกลุ่มน้ำมันเราถือ โอ อาร์ อะไรเงี้ยครับนะครับแล้วเราก็จะไม่มีปตท.ไม่มี พี ที จี ซี ไม่มี พี ที อี พี แล้วนะ นะครับ สองสมมุติเราจะถือสื่อสารใช่ไหมสื่อสารมี Advance ดี แท็ก ทู สมมุติเราเลือก ดี แท็ก สมมุตินะ เราก็ ดี แท็ก อยู่ตัวเดียวเลยครับแล้วก็สะสมทุกเดือนก็ ดี แท็ก อะไรประมาณนี้ไม่ใช่ว่า Advance ก็เอา ดี แท็ก ก็เอา ทู ก็เอาไม่ใช่ครับมันต้องหนึ่งกลุ่มครับเลือกตัวเดียว นะครับหนึ่งกลุ่มเลือกตัวเดียว งงไหมประมาณนี้นะสมมุติว่าแบงก์ใหญ่มี K-Bank บี บี แอล เอส ซี บี เงี้ยคุณต้องเลือกตัวเดียวสมมติคุณเลือก เอส ซี บี นะครับคุณก็สะสม เอส ซี บี ทุกเดือนก็คือ เอส ซี บี ตัวเดียวไม่มี K-Bank ไม่มี บี บี แอล ถูกไหม คือประมาณนี้ประมาณนี้แล้วในพอร์ตสมมติในพอร์ตมีหุ้นสามกลุ่มสมมุติมี โอ อาร์ ตัวหนึ่ง ดี แท็ก ตัวหนึ่ง เอส ซี บี ตัวหนึ่งอ่ะอย่างนั้นโอเคครับหนึ่งกลุ่มเรามีตัวเดียว แล้วเราก็แบ่งเงินแบ่งเงินแบ่งเงินลงแบ่งเงินลงเหมือนเราลงทุนระยะยาว ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ